สวัสดีครับพบกันอีกครั้งทาง Upfuture Channel นะครับสำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้เราจะมาติดตามนโยบายของกระทรวงคมนาคมนะครับเกี่ยวกับการใช้รถเมลไฟฟ้าใน6จังหวัดซึ่งโครงการนี้จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ รวมถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับไฮสปีดเชื่อม3สนามบินแล้วก็บทสัมภาษณ์เปิดใจคุณสุปชัยเจียราวานนท์ b ิ๊กบอสของ CP เกี่ยวกับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินนะครับรายละเอียดต่างๆติดตามได้ทาง u p f u u u r e Channel ได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องราวแรกกันก่อนเลยนะครับโดยรายงานข่าวจากกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าจากนโยบายของรัฐบาลที่กำหนดแผนยุทธศาสตร์หรือรถแมพการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศไทยโดยมีเป้าหมายในปี2,573มุ่งให้ประเทศไทยมีการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าไม่น้อยกว่า30%ของปริมาณการผลิตยานยนต์ทั้งหมดซึ่งจะแบ่งออกเป็นแผนระยะสั้นระหว่างปี2,563ถึงปี2,565ซึ่งจะมีการ ขับเคลื่อนรถราชการรถบัสสาธารณะรถจักรยานยนต์ไฟฟ้ารับจ้างสาธารณะและรถยนต์ส่วนบุคคลอื่นๆประมาณ60,000ถึง1 0 0 0 0 0คัน ส่วนระยะกลางนะครับระหว่างปีพุทธศักราช2,564ถึงปี2,568ซึ่งจะเร่งให้มีรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดเป็น Eco EV และ Smart City Bus ประมาณ250,000คันและระยะยาวในปี2,573มีเป้าหมายผลักดันให้มียานยนต์ไฟฟ้าใช้งานร่วมจ150,000คันทั่วประเทศหรือคิดเป็น30%ของปริมาณที่ผลิตรถยนต์2.5ล้านคันต่อปี ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับขณะนี้กระทรวงคมนาคมได้รับนโยบายดังกล่าวและเริ่มผลักดันเป็นมาตรการระยะเร่งด่วนด้วยโครงการจัดซื้อเช่ารถโดยสารไฟฟ้าของขอสอมกซึ่งถูกบรรจุอยู่ในแผนฟื้นฟูขอสอมกที่อยู่ระหว่างการเสนอขอความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีโดยตามแผนดังกล่าวขอสอมกจะเช่ารถโดยสารปรับอากาศไฟฟ้าจํานวน2,511คัน และนอกจากนี้กระทรวงคมนาคมยังได้มอบหมายให้สำนักง,งานนโยบายและแผนการขนส่งและการจราจรหรือสอนขอดำเนินโครงการศึกษาจะทำแผนพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะด้วยเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้า,ฟานำร่องเมืองต้นแบบ6จังหวัด6เส้นทางซึ่งประกอบไปด้วย 1. จังหวัดกรุงเทพมหานครเส้นทางสาย137รามคำแหงถนนรัชดาพิเศษ 2. จังหวัดเชียงใหม่เส้นทางเดินรถในเส้นทางระบบขนส่งมวลชนหลักสายสีเขียวช่วงท่าอากาศยานเชียงใหม่ถึงห้างสรรพสินค้าเซนทัลเฟสติวัล 3. จังหวัดนครราชสีมาเส้นทางเดินรถในเส้นทางระบบขนส่งมวลชนหลักสายสีสม้มช่วงอนุสาวรีย์ท้าสุรนาลีถึงโรงเรียนสุรนาลีวิทยา 4. จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเส้นทางเดินรถโดยสารสาธารณะสายที่1และสายที่สองนะครับเริ่มต้นจากสารกลางจังหวัด 5. จังหวัดชนบุรีเส้นทางเดินรถโดยสารสาย1เส้นทางนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครจนถึงสถานีรถไฟชนบุรีและจังหวัดที่6คือจังหวัดภูเก็ตเส้นทางเดินรถสาย1814ภูเก็ตป่าตองเรามาต่อกันที่ความคืบหน้าของโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินนะครับดอนเมืองสุวรรณภูมิอุตภเปา โดยรายงานข่าวจากประชาชาติธุรกิจนะครับโดยนายสุภชัยเจียรวานนท์ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ได้กล่าวว่าสําหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3ส,สนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิอุตภาว,วงเงินลงทุน2 2 4 5 4 4ล้านบาทซึ่งหลังจากเซ็นสัญญากับการรถไฟแห่งประเทศไทยเมื่อวันที่24ตุลาคม2562ถึงขณะน,นี้การเดินหน้าโครงการอยู่ในกรอบเวลานะครับรอการส่ง มอบพื้นที่ก่อสร้างจากภาครัฐออกแบบรายละเอียดและหาแหล่งเงินทุนการก่อสร้างซึ่งคาดว่ารัฐจะส่งมอบพื้นที่ให้ไม่เกินไตรามาสท,ที่1และไตรามาสท,ที่2ของปี2564ในช่วงแรกสุวรรณภูมิอุตเผา นายสุปชัยยังได้กล่าวต่ออีกนะครับว่าถ้ารัฐสงมอบพื้นที่ได้ก็เริ่มงานก่อสร้างได้ซึ่งจะใช้เวลาก่อสร้าง5ปีในปีหน้าคาดว่าจะใช้เงินลงทุนระยะแรกหลายหมื่นล้านบาทมีค่าใช้สิทธิ์เดินรถและค่าดำเนินการแอร์พอร์ตลิงค์ค่าก่อสร้างที่จะจ่ายตามระดับความคืบหน้านายสุปชัยยังได้กล่าวถึงการเชื่อมใหสปีดไปถึงจังหวัดระยองนะครับว่า รัฐควรจะต่อยอดรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3ามสนามบินจากอุตภาถึงระยองและจังหวัดตราดเนื่องจากเป็นพื้นที่ติดก,กับกัมพูชาแต่เบื้องต้นการลงทุนสร้างไปถึงจังหวัดระยองก่อนเพราะเป็นส่วนหนึ่งของ EEC เพื่อดึงดูดการลงทุนทั้งในและต่างประเทศหลังเห็นว่ารัฐมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมขนส่งมารองรับ EEC ทั้งสนามบินอุตภาท่าเรือแหลมฉบังเฟสสรถไฟความเร็วสูงซึ่งถือว่า E e c เป็นพื้นที่น่าลงทุน ทางด้านนายสุประชัยยังได้เปิดเผยกับประชาชาิธุรกิจเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับความคืบหน้าของโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3ามสนามบินนะครับว่ายังอยู่ในกำหนดเวลาทำงานคู่ขนานทั้งการออกแบบรายละเอียดก่อสร้างการจัดหาแหล่งเงินทุนโครงการและการรอส่งมอบพื้นที่จากภาครัฐถ้าส่งมอบพื้นที่ได้ก็เริ่มก่อสร้างได้เลยแต่จะไม่รับมอบพื้นที่เป็นฟันหลอเพราะถ้าสร้างไปแล้วขาดตอนก็วิ่งรถไฟไม่ได้ ตามแผนรัฐแบ่งสงมอบพื้นที่ออกเป็น3ส่วนก็คือ 1. ช่วงสถานีพญาไทสุวรรณภูมิหรือแอร์พอร์ตลิง์เดิม 2. ช่วงสถานีสุวรรณภูมิถึงอุตภเาเดิมเร่งรัดให้เสร็จภายใน1ปี3เดือนหรือใน2ปี และ 3. ช่วงสถานีพญาไทดอนเมืองเร่งรัดใน2ปี3เดือนหรือภายใน4ปีซึ่งขณะน,นี้ทำงานร่วมกับภาครัฐและสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ eec นายสุประชัยยังได้กล่าวต่ออีกนะครับว่าเป็นไปตามสัญญาว่ารัฐจะมีการส่งมอบพื้นที่เป็นเฟสเฟสไปซึ่งการส่งมอบพื้นที่น่าจะไม่เกินไตรามาสที่1และไตรามาสที่2ของปี2564ซึ่งถือว่ายังอยู่ในกําหนดเวลาอยู่แล้วแต่เราก็กังวลว่าถ้าส่งมอบพื้นที่เป็นฝาหลอเราก็ไม่กล้าลงมือทางเจ้าหน้าที่เราไปกู้มาก็ไม่ให้เงินด้วย แต่ถ้าเกิดส่งมอบพื้นที่ได้ตามแผนและมีความชัดเจนอย่าง a i r p o อร Link ก็มีกำหนดส่งมอบในเดือนตุลาคม2564ตามเวลาในสัญญาเหมือนกันอาจจะรับมอบได้ก่อนส่วนช่วงสวรรณภูมิไปอุตภาวถามว่ายากขึ้นไหมในแง่ของตัวโครงการต้องยอมรับว่ายากขึ้นในแง่ของการเงินเพราะมีผลกระทบจากโควิด การประมาณการผู้โดยสารจะเป็นอย่างไรสนามบินอุตภเปาจะดีเลยหรือไม่รายละเอียดจะผูกโยงกันเป็นทอดๆแบบนี้แต่เราก็หารือก,กับ EEC ตลอดว่าต้องชัวเรื่องการพัฒนาสนามบินอุตภเปาส่วนผู้โดยสารก็จะพยายามไม่ให้กระทบมากเกินไปซึ่งต้องค่อยๆปรับไปเนื่องจากระยะเวลาการก่อสร้างให้มา5ปีน่าจะพ้นเรื่องโควิดแล้ว แต่เพราะโครงการนี้มีสัมปทานระยะยาว50ปีจะคิดสั้นๆไม่ได้นายสุปชัยยังได้กล่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับกรณีการย้ายสถานีนะครับว่า การพัฒนา TOD หรือพื้นที่เชิงพาณิชย์รอบสถานีเป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วทุกสถานีเพียงแต่เล็กใหญ่แตกต่างกันไปผมคิดว่าบรรดาแลนด์ลอร์ดสนใจนักลงทุนเรียอสแตทสนใจแต่มันขัดแย้งกับเราไงเพราะเราไม่อยากให้รู้ว่าไปทางไหนไม่งั้นโครงการก็ไม่สามารถทำได้ง่าย ต่อคำถามที่ว่าโครงการจะล่าช้าหรือไม่นะครับเพราะต้องทำ e i a เพิ่มทางด้านนายสุประชัยได้กล่าวว่าไม่เลยเพราะหลักๆคือการสร้างทางรถไฟส่วนตัวสถานีไม่ได้ก่อสร้างใหญ่เหมือนมักรสทุกสถานีใช้เวลาไม่กี่ปีก็เสร็จ แต่การก่อสร้างรถไฟต้องใช้เวลาถึง5ปีกว่าจะเสร็จอย่างน้อยการพัฒนาพื้นที่มีเวลาอยู่ระหว่างนั้นทำเสร็จก่อนก็ไม่มีคนมาอยู่อยู่ดีเพราะรถไฟยังไม่เสร็จและเปิดบริการเรื่องการก่อสร้างมีระยะเวลามากกว่าตัวโครงสร้างรางต่อคำถามที่ว่าที่ดินมักสานจะเริ่มพัฒนาพร้อมไฮสปีดเลยหรือไม่นะครับทางด้านนายสุประชัยได้กล่าวว่าอยู่ระหว่างออกแบบอยู่กระบวนการต่างๆในการออกแบบเป็นเรื่องใหญ่มากๆ เพลืดออยากกว่าสร้างไม่น่าเชื่อนะว่าการออกแบบโครงการใหญ่ขนาดนี้ใช้เวลายอย่างน้อย2ปีกว่าจะไปถึงขั้นตอนดีเทลดีไซน์อีกผมก็ต้องมาเรียนรู้โครงการเล็กๆใช้เวลาปีหแต่โครงการแบบนี้ใหญ่มากออกแบบ2ปีแต่สร้างจริงๆ2ปีเสร็จต่อคำถามที่ว่าคอนเซปต์ของมรกสันจะเป็นแบบไหนนะครับทางนายสุป,ประชัยได้กล่าวว่ารอให้ออกแบบเสร็จก่อนตอนนี้ยังบอกอะไรไม่ได้ ต่อคำถามที่ว่าจะลงทุนสร้างฟีเดอร์มาเชื่อมให้สปีดหรือไม่นายสุประชัยกล่าวว่าก็ต้องมีคำถามต่อไปนะครับอันนี้น่าสนใจมากจะใช้ระบบรถไฟของจีนญี่ปุ่นหรือยุโรปทางด้านนายสุประชัยได้กล่าวว่าเป็นแบบผสมเราดูคุณสมบัติก่อนแต่มาตรฐานเราเป็นของยุโรป ต่อคำถามที่ว่าทางเจ้าสวทธนินเคยพูดว่าจะทำเมืองใหม่ฉะเชิงเซาใช่จุดที่เราจะย้ายสถานีหรือไม่ทางด้านนายสุประชัยได้กล่าวว่าจะบอกว่าเป็นเมืองใหม่ก็คงไม่ได้เป็นการสร้างสถานีแต่สถานีอาจจะนำไปสู่การขยายตัวของเมืองในอนาคตก็ได้แต่ใครจะไปสร้างเมืองใหม่ได้เมืองใหม่ต้องบริหารพื้นที่เป็นหมื่นกว่าไร่ ต่รถไฟความเร็วสูงน่าจะนำไปสู่การขยายตัวของเมืองใหม่ๆมากกว่าการสร้างเมืองใหม่ไม่ง่ายมีปัจจัยเยอะแยะไปหมดเราถึงดึงโครงสร้างพื้นฐานเข้าไปในพื้นที่แล้วหลังจากนั้นน่าจะเกิดการพัฒนาด้วยตัวของมันเองเพราะตัวโครงสร้างพื้นฐานเป็นตัวช่วยอยู่แล้วในการช่วยจัดตั้งเมืองใหม่เหมือนปลูกพืช เราลงมาเมล็ดแล้วเหลือแต่เพียงจะโตแค่ไหนหรือบางทีเป็นการทำให้เมืองเดิมขยายออกมาเชื่อมกันพอดีทำให้เมืองใหญ่ขึ้น แต่วิธีการที่สำคัญต้องดูด้วยว่าโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องผมคิดว่าการสร้างเมืองใหม่น่าจะเป็นเรื่องของรัฐบาลมากกว่าถ้าบอกว่าเราจะสร้างเมืองอย่างมักกะสันเราเรียกเมืองใหม่หรือไม่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นเป็นแค่คอมเพล็กซ์ขนาดใหญ่บางคนบอกว่าเป็นการสร้างสมาร์ทซิตี้ก็พอได้เพราะคนที่จะไปทำงานตรงนั้นน่าจะมีเป็นแสนคน ต่อคำถามที่ว่าธุรกิจค้าปลีกเตรียมแผนจะไปพร้อมก,กับการทำสถานีใหม่หรือไม่นะครับทางนายสุประชัยได้กล่าวว่าแผนยังไม่ชัดเจนแต่เรื่องฟิเดอร์น่าจะตามมาจริงๆแผนตอนนี้ถ้าจะต่อยอดอะไรก็ต้องดูการขยายตัวของโครงการรถไฟความเร็วสูงจากอุตภาวถึงระยองก่อนอีกสเตป็ปจะต้องขยายไปถึงจังหวัดตราดไปจอที่ประเทศกัมพูชาแต่เบื้องต้น ต้องไประยองก่อนเพราะเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ EEC ผมคิดว่าจะสอดคล้องกันเราทำโครงสร้างพื้นฐานมาก็น่าจะช่วยดึงดูดการลงทุนทั้งในและนอกประเทศเพราะคนมองว่ารัฐบาลมีความมุ่งมั่นจริงๆขยายความเจริญจริงอุตภัาก็สร้างแหลมชบังก็ขยายรถไฟก็มีเมืองพวกนี้น่าจะเกิดจะสร้างความมั่นใจและจะดึงดูดการลงทุนมากกว่า นายสุประชัยยังได้กล่าวต่ออีกนะครับว่าถ้าดูในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ EEC ดูแล้วก็ถือว่าน่าลงทุน เพราะมีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานจริงเมื่อเทียบกับหลายๆโครงการในแต่ละประเทศร,บรอบๆบ้านเราเหมือนกับเราสร้างความมั่นใจผมคิดว่าอันนี้เป็นหลักสำคัญและเป็นหลักใหญ่แต่ถ้าเกิดไม่แน่นอนก็มีปัญหาดังนั้นเอกชนและรัฐต้องไปด้วยกันผลักดันโครงการให้ออกมาให้ได้เพื่อสร้างความมั่นใจแก่นักลงทุน รถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินคือหัวใจของ EEC ถึงเป็นโครงสร้างพื้นฐานใหม่ของระบบเศรษฐ,ฐกิจที่จะช่วยให้ประเทศไทยก้าวสู่ยุค4.0เชื่อมโยงและเพิ่มศักยภาพให้จังหวัดฉะเชิงเซาสีราชาพัทยาระยองที่อยู่ในแนวเส้นทางเกิดการพัฒนาเมืองและเป็นส่วนหนึ่งของกรุงเทพและปริมณฑลนายสุประชัยยังได้กล่าวปิดท้ายอีกนะครับว่า ผมว่าเป็นการเดิมพันของประเทศมากกว่าทั้งรัฐและเอกชนต้องช่วยกันส่วนที่สังคมจับตาก็สมควรเพราะเป็นโครงการใหญ่ตอนนี้ทุกอย่างยังอยู่ในไทม์ไลน์หมดเพียงแต่ว่าพอเห็นโครงการเงียบๆแต่เราก็ทำงานเดินหน้าทั้งการออกแบบอะไรเต็มไปหมดเลยเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาโครงการอื่นก็เป็นแบบนี้อย่างรถไฟฟ้าก็ต้องรอกัน6-7ปีแต่ละสายกว่าจะสร้างเสร็จ และเมื่อรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3ามสนามบินสร้างเสร็จจะเป็นที่น่าภาคภูมิใจเพราะเป็นความท้าทายที่โดยปกติโครงการขนาดใหญ่ลักษณะนี้จะเป็นการสร้างเมืองเพื่อเชื่อมเมืองใหญ่ต่อเมืองตามหลักสากลแต่สิ่งที่ทำวันนี้คือการมองถึงวิสัยทัศน์ที่เชื่อมกับ EEC ให้เห็นผลในอนาคตซึ่งผลที่ออกมาอาจจะต้องใช้เวลานาน1 0 1ถึงปี ครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของบทสัมภาษณ์นายสุปชัยเจียราวาโนน,นประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP ต่อโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินนะครับ ขอบคุณแหล่งข่าวจากประชาชาติธุรกิจครับรายละเอียดของโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินนะครับเพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง Up f u t u r e c h n n n e l ในตอนต่อไปได้ครับติดตามนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆทาง Up ฟ u t u r e ในคลิปต่อๆไปขอบพระคุณมากครับ